เราเริ่มกิจกรรมด้วยการที่มาคุยแล้วก็ ร่วมทำกิจกรรมกับเรื่องกับชุมชนก่อนนะครับ เราชวนชุมชนมา ร่วม ลาดตระเวนนะครับตรวจสอบดูพื้นที่นะครับดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ นะครับแล้วก็รับขณะเดียวกันเราก็รับ ฟังสภาพปัญหาความต้องการของชาวบ้านนะครับแล้วก็ก็มาช่วยปรับแก้ นะ <coughs> ครับเราในทุกเดือนเนี่ยเราจะมีการลาดตระเวนนะครับ ร่วมกันกับชุมชนเข้าไปดูนะครับ <coughs> ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาประชุมสรุป กันนะครับในแต่ละเดือนว่าสิ่งที่เราไปเจอมีอะไรบ้างนะครับอะไรที่เป็นปัญหาอะไร ที่จะต้องช่วยกันแก้ อะไรที่เป็นความต้องการที่สนับสนุนกันได้นะครับเราก็จะช่วยประสานต่อนะครับเพราะว่าในพื้นที่ตรงนี้มัน มันมีนอกจากชุมชนแล้วนะครับมันก็จะมีหน่วยงานของกรมป่าไม้แล้วด้านในก็จะเป็นเรื่องของห้วยขาแข้งนะครับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งซึ่งซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ย <coughs> ทั้งสามเนี่ยทั้งสามองค์กรเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้มานั่งคุยกันมากนักนะครับต่างคนต่างก็ อย่างหน่วยงานรัฐก็ก็ถือในใน ภารกิจของตัวเองเป็นหลักอย่างชุมชนก็ยึดความต้องการของชุมชนเป็นหลักแต่เพื่อมาเมื่อเมื่อมีข้อมูล เจอสภาพปัญหาเจอความต้องการเราก็มาคุยกันเราก็มาเริ่มก็เรียกว่า เริ่ม หาจุดร่วมนะครับที่พอจะอารุ่มอร่วยอะไรได้อะไรไม่ได้แล้วก็มากำหนดเป็นกติการ่วมกันผลที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่เมื่อเราทำงานร่วมกันเราได้พูดคุยกันแล้วเนี่ยเราได้กติกานะครับมีการร่างกติกาออกมาว่า ชุมชน ที่จะใช้ทรัพยากร หาใช้ได้อะไรอย่างไรนะครับแล้วก็มีการช่วยกันรักษากติกานะครับช่วยรักษากติกาก็เกิดจากการนี้แหละครับที่ว่าเข้าไปช่วยกันดูนะครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นแก้ปัญหายังไงณวันนี้เวลามีเรื่องมีเราอะไรเนี่ย ชุมชนก็จะรับทราบก่อนเขาก็จะประสานมามาแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อไปดูว่าอันอันไหนที่มันเป็นเรื่อง ที่แค่พูดคุยทำความเข้าใจหรืออันไหนที่จะต้องบังคับใช้กฎหมาย เราก็จะว่ากันไปตามความเหมาะสมครับ